นานแค่ไหนแล้วที่เราไม่มั่นใจถึงความปลอดภัย ถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณจะเปลี่ยนถังก๊าซหุงต้มดีไซน์สวย ผลิตจากอลูมิเนียมขึ้นรูปทั้งใบ ไร้รอยต่อ สั่งเลยนะครับ
ฟันโอหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะหกชิ้นคุ้มนะฟันโอฟันโออร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
ใหม่ นี่คือป๊อปปุที่เราอยากขายวัยรุ่น
ไม่วัยรุ่นเลย จะขายวัยรุ่นอ่ะก็ต้องให้พวกเราทำดิ
ใหม่ป๊อปปุกลิ่นส้มมีมุกป๊อปอย่างเอาเคี้ยวสนุกแตกในปาก วิตามินซีสูง หนึ่งพัน มิลลิกรัม ดื่มปุ๊บเคี้ยวป๊อปสนุกปั๊บกลิ่นองุ่นเคียวโฮก็มี ลองเลยป๊อปปุเฮ้ยหาซื้อได้ที่ซูเปอร์และร้านค้าทั่วไป
สไลด์
จะซักออกทำงานพรุ่งนี้ไหมคะแม่
ใช้ Attack ใหม่ซักขั้นตอนเดียวจบสะอาดครบหอมนาน สี่สิบห้า วันมีแคปซูลกระจายกลิ่นหอมลดภาระงานซักเพิ่มเวลาความสุข Attack ใหม่
โอ้ยโอ้ย แต่มีสิบบาท
ใครมีสิบบาทมาแลกดีน่าใครมีสิบบาทมาแลกความคุ้ม ใครมีสิบบาทมาแลกความอร่อยเอาวะเอาเหวยดีน่าเอาดีน่าสิบบาทลองเลย
ดีน่ากล่องฟ้าอร่อยคุ้มสิบบาท
ปากเหม็นแน่ๆ
ใหม่คอลเกตเกลือใบฝรั่งทดสอบแล้วขนาดกลิ่นทุเรียนกลิ่นกระเทียมยังเอาอยู่ช่วยจัดการกลิ่นปากได้อยู่หมัดคอลเกตเกลือใบฝรั่ง
คูโบต้าโฉมใหม่ ห้าสิบสอง แรงม้า แรงดุด้วยเทคโนโลยีแคทวี ประหยัดน้ำมันทำงานได้ต่อเนื่อง ดุกว่าที่คิดจ่าฝูงพันใหม่ทลายขีดจำกัด
แลคตาซอยซอยโยรสชาติโดนๆประโยชน์ฟินๆ
อร่อยโยประโยชน์เยอะ
โยแลคตาซอยซอยโย
มันจึงมันจึงเรามัน
ยาดมมิ้นมีขายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ไฮยีน ว้าว
ผ้าหอมจนติดผิวใหม่ไฮยีนสกินแคร์ซีรีส์มีไนอาซินาไมด์ให้ผ้านุ่ม หอมทั้งบ้าน love เลยใหม่ไฮยีน
โรลเลอร์โคสเตอร์มันฝรั่งทอดกรอบรูปวง อร่อยเข้มเต็มเต็มวงโรลเลอร์โคสเตอร์